สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ตะลอนทัวร์ตะลอนธรรมสนทนากันกับทางท่านจันทร์แห่งสันติอโศกและดิฉันกุลธิดาชวนกุลนะคะนมัสการท่านจันทร์ค่ะ
เจริญธรรมกุลธิดาชวนกุล
ค่ะ
เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยอาตมาพูดว่า บัตรประชาชนที่เรามีเนี่ย กับบางคนเนี่ยมีมูลค่าถึง สองถึงสาม ล้านบาท งงไหม
งงค่ะ
ทำไมต้อง สองถึงสาม ล้านบาท
ค่าทำศพอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ คนเป็นๆนี่แหละ หญิงผู้หนึ่งมาจากตะเข็บชายแดนเชียงรายพม่า มาแต่งงานอยู่กินกับชายคนหนึ่งอยู่อ้อมน้อย บอกก็ได้ว่าจริงๆเธอไม่ได้มีสัญชาติไทยโดยกำเนิด แต่ด้วยความที่ว่าเธอมีสามีเป็นคนไทย เธอก็พยายามที่จะเปลี่ยนเป็นสัญชาติไทย เธอต้องนั่งรถจากอ้อมน้อยไปเชียงราย นั่งรถจากเชียงรายกลับมาอ้อมน้อย คือไปแสดงฐานะของตนเองในฐานะเป็นคนต่างด้าว อยู่เนืองเนืองอะ ค่าใช้จ่ายต่างๆนานาที่หมดไประหว่างการดำเนินการหลายปี เพื่อเปลี่ยนสัญชาติมาเป็นคนไทยเนี่ย เบ็ดสัตว์เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเธอได้บัตรประชาชนคนไทยมา แต่เธอต้องเสียเงินไปทั้งหมดประมาณ สองถึงสาม ล้านบาท
โอ้โฮเยอะมากเลยนะคะ
เยอะมาก เธออุตสาหะมาก
อืม
ผู้หญิงคนหนึ่ง อันนี้ใกล้ชิดอาตมามาก เพราะว่า เธอเป็นสาวกัมพูชา
ค่ะ
จากเมืองพัตตบอง เป็นผู้หญิงหน้าตาดี ใครเห็นแล้วหวาดเสียว กลัวท่านจันจะไปไม่รอด <laughs> เพราะว่าเธอมากับแม่ เธอมาอยู่ประเทศไทย พูดก็พูดเถอะไม่ได้อยู่กับใครนะ มาอยู่อยู่กับท่านจันนะ หญิงสาวอายุ
อืม
ยี่สิบหก ปี มาอยู่กับท่านจันอายุประมาณ สามสิบ กว่าปี คิดดูก็แล้วกัน
อยู่ยังไงอะคะ
ก็มาอยู่ในองค์กรที่ท่านจันดูแล
อ๋อ
อยู่กับมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ย ฟังดูหวาดเสียวไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
หวาดเสียวมากเลยเนาะ <laughs> แล้วเป็นผู้หญิงหน้าตาดีด้วยเนาะ ปรากฏว่าเธอมาอยู่กับมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนได้สิบปี
โอ้โฮ
แล้วเธอตอนเธออยู่ตอนเธออายุตั้งแต่ ยี่สิบหก ปี
จนสามสิบหก
จน สามสิบหก เธอก็แต่งงานมีสามี เนี่ยตอนนี้เขายังชั่วไม่ค่อยหวาดเสียวกับท่านจันทร์แล้วนะ <laughs> เธอแต่งงานมีสามี ตอนแรกอาตมาเข้าใจว่าผู้หญิงต่างด้าว มีสามีเป็นคนไทยเนี่ยก็จะได้สถานะของความเป็นคนไทยได้เลย
อืมอืม
เธอเข้าใจแบบนั้นไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่
อ๋อ
ขณะที่เธอมาอยู่กับท่านจันทร์สิบปีเนี่ย เธอก็ต้องมีลายเซ็นจากประธานมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนไปแสดงตัวตนที่สถานทูต อยู่ตลอด คือต้องทำงานเที่ยวไร้เที่ยวคือ ในการที่จะแสดงตัวตนของความเป็นคนต่างด้าวเนี่ย
อืม
มาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยตลอดมาเลย ต้องใช้เงินใช้ทองในการ ทำเรื่องทำราวอะไรต่างนานาเนี่ย ที่สุดเธอไปมีสามีไปแต่งงานกับคนไทย อาตมาเข้าใจผิดตลอดแล้วแอนก็เข้าใจผิดด้วย
ใช่ค่ะ
คือไม่ได้แปลว่าแต่งงานกับคนไทยแล้วจะได้เป็นสัญชาติไทยนะ
อืม
มันมีรายละเอียดเยอะมากถ้าไม่เช่นนั้นไม่มีจ้างจ้างสมรสหรอก จ้างสมรสคือจ้างให้เธอเป็นภรรยาฉันจ้างให้เธอเป็นสามีฉัน
อืม
แล้วก็เอาความเป็นสามีภรรยาที่หลอกๆกันเนี่ยเอาไปรับเป็นบัตร บัตรประชาชนคนไทยอันนี้ไม่ได้ กัน พูดรวบรัดตัดตอนกว่าที่ผู้หญิงคนนี้จะได้บัตรประชาชนคนไทยเนี่ย เธอต้องมาอยู่ประเทศไทยแล้วยี่สิบปี
อืม
ยี่สิบปีแล้วก็แต่งงานกับคนไทยแล้วสิบปี
อืม
สิบปี จากนั้นเธอก็ เธอก็ได้บัตรประชาชนคนไทยเธอมาเล่าให้อาตมาฟังว่า กว่าจะได้บัตรประชาชนคนไทยเนี่ยเธอต้องจ่ายเงินทั้งหมดในการดำเนินการเนี่ย ห้าแสนบาท
อ๋อ
กับบัตรประชาชนคนไทยหนึ่งบัตร พูดแบบนี้แล้วแอนในฐานะที่เป็นคนสัญชาติไทยโดยกำเนิดเนี่ย ถ้าเธอบัตรหมดอายุเธอไปทำที่เขตที่อำเภอปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
เธอไม่ต้องจ่ายตังค์เลยสักบาทเดียวอะ
ค่ะ
แต่ถ้าบัตรหายเธอไปทำแจ้งบัตรหายเธอเสียแค่หนึ่งร้อยบาท ถูกต้องไหม
อืมจำไม่ได้แล้วค่ะ
แทบ แทบจะไม่รู้เลยใช่ไหม
<chuckles>
เนี่ยคนไทยกลับไม่ค่อยรู้เรื่องความสำคัญของบัตรประชาชน แล้วคนไทยจำนวนมากก็ไม่ค่อยพกบัตรประชาชน
อา แต่ แต่แอนพกค่ะ บัตรประชาชน ใบขับขี่
ใช่ไหม
อา ต้องมีติดไว้
พกจริงเนี่ยแต่พกในกระเป๋า
อา ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ในที่นี้เขาบอกเป็นบัตรประจำตัวไม่ใช่บัตรประจำกระเป๋า
<chuckles>
เข้าใจไหม จริงๆบัตรเหล่านี้ต้องเป็นบัตรประจำตัวอาตมาพูดเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะผ่านรายการวิทยุ อาตมาต้องการจะบอกกับพวกเราว่า เราต้องภาคภูมิใจกับความเป็นคนไทย พูดก็พูดเถอะบัตรประชาชนเนี้ยจะมีคุณค่ากับคุณอีกสักยาวนานเท่าไหร่เชียว เดี๋ยวที่สุดคุณก็มีใบมรณบัตร
อืม อืม
แล้วต่อจากนั้นคุณก็ไม่มีบัตรประชาชนแต่ประการใด
ค่ะ
ถึงคุณมีบัตรประชาชนก็ทำอะไรไม่ได้ จะเอาไป เอ่อจะเอาไปแสดงตัวตนอย่างไรก็ไม่ได้เพราะว่าคุณกลายเป็นบุคคลที่มีใบมรณบัตรแล้ว
อืม เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยแอนให้ความสำคัญกับบัตรประชาชนมากค่ะ
ขนาดไหน
เพราะ ว่า ต้องเอาไปใช้เข้าผับ <laughs>
อ่าอ๋อใช่ไหมเพื่อแสดงว่าตัวฉันมีอายุมากอ่ามากพอที่จะเข้าผับแล้วอ่ะ
<chuckles> เพราะว่าถ้าไม่พกไปเขาจะไม่ให้เข้า
<laughs> ยังยังดีนะเนี่ยผับเข้มงวดถึงปานถึงปานฉะนั้นน่ะ
ค่ะ <chuckles>
ใช่ไหม อ่ะรู้สึกแอนมีประเด็นที่จะคุยกับท่านจันทร์บางเรื่องอยู่
อา เพราะว่าทุกวันนี้ อ่า ในช่วงนี้เนี่ยนะคะ ข่าวสังคมก็เยอะ การเมืองก็แยะ เอาไปที่สังคมก่อนก็แล้วกันนะคะ เรื่องร้อนๆตอนนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นกรณีนักศึกษารุ่นพี่ รู้สึกว่าจะอยู่ปีสี่แล้ว ราดน้ำร้อนใส่รุ่นน้อง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นการแก้แค้นให้คนอื่นด้วยทำนองนี้ค่ะ แล้วข่าวมันคึกโครมตรงที่ว่า แอล จี บี ที คิว พลัส ยกพวกล้อมคอนโดที่จังหวัดปทุมธานีของ แอล จี บี ที คิว พลัส อีกคนนึงอะไรแบบนี้ค่ะ โอ้
ว่า
ก็ดูเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
เราล้อมเพื่ออะไร
ก็เหมือนว่าไปกระทำรุนแรงกับคนนี้ที่เป็นรุ่นน้องเนี่ยค่ะก็คือเอาน้ำร้อนราด
แล้วคนนี้เป็น คนคนนี้ก็เป็นกระเทยด้วย
ใช่
แล้วกระเทยก็เลยปกป้องกระเทยด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ ท่านจันมองยังไงที่
ก็
คืออย่างนี้คนน่ะเขาก็มองว่า อันนี้ก็ระบุได้นะคะว่าเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ คือคนก็มองว่า เฮ้ย เราอยู่ใน ในการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย ถูกมองว่าเป็นปัญญาชน แต่ทำไมถึงยังมีการใช้กำลังในการที่จะแก้ไขปัญหากันอยู่เลย อะไรทำนองประมาณนี้ค่ะ
คือจริงๆที่เธอเล่ามาเนี่ยมันมีเกี่ยวโยงกับกระเทยด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่โปรดสังเกตว่าอาตมาเลี่ยงการพูด แอล จี บี อาตมาเลี่ยงนะเพราะว่ามันเป็นศัพท์ที่อาตมาไม่ต้องการคล้อยตามนะ
อ๋อ ค่ะ
อาตมาเนี่ยถึงแม้จะไม่ค่อยโปรดทรัมป์สักเท่าไหร่อะแต่อาตมาก็ชอบทรัมป์ที่ตรงไปตรงมาบอกว่าผมเลือกสองเพศ ขอให้มีเพียงแค่หญิงกับชายเท่านั้นเนี่ยไม่มีเพศอื่นนอกจากหญิงกับชายอ่ะอันนี้อาตมาเห็นด้วยกับทรัมป์
อืม อืม
พอจะเข้าใจไหม ข่าวนี้มันมีเกี่ยวโยงถึงกระเทยอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการกระทำที่แสดงถึงความ สุดขั้วสุดโต่ง
ใช่ อ่ะ
ไม่แปลกเลย
อืม
ถ้าเป็นการกระทำของกระเทย
อืม
อาตมาแทบจะไม่ต้องพูดอะไรต่อเลยอะ
อื
แล้วอาตมาไม่ตั้งคำถามอะไรเลย
ม อืม
ต่อข่าวนี้
อ๋อ
เพราะอะไร
ค่ะ
เพราะคุณเป็นกระเทย
อ๋อ คือท่านจันไม่อยากจะพูดถึง
ไม่ไม่ใช่ไม่อยากจะพูดถึง เพราะคุณเป็นกระเทยคุณจึงเป็นเช่นนี้
โอ้
ถ้าคุณไม่เป็นกระเทยคุณไม่เป็นขนาดนี้หรอก
โอ้
พอจะเข้าใจไหม
งั้นข้าม
คือ
ข้ามไปเลยนะคะ
คือกระเทยเนี่ย เป็นคนที่ถูกสร้างมาให้สุดโต่ง
อืม
สุดขั้ว แล้วก็ทำอะไรแบบชนิดที่เรียกว่าไม่มีขอบ
อ่า เหมือนก่อน
คน คนเลยขอบ คนคนจะบอกว่ากระเทยคือคนข้ามเพศนะ
อ่า
อาตมาไม่เรียก อาตมาคนอาตมาเรียกกระเทยว่าคนข้ามขอบ
อืม
คือไม่มีขอบเขตไม่มีอะไรกั้น
อืม
เพราะนั้นกระเทยเนี่ย เวลาทำอะไรเนี่ยจะหวือหวามาก และจะทำอะไรหลายอย่างทำอะไรได้เกินกว่าเขาเรียกว่า over action
อาใช่ ๆ ๆ ค่ะ
กระเทยเนี่ยจะมี over action สูงมาก
แต่ถ้าในมุมดีก็คือดีไปเลย ถูกไหมคะความคิดสร้างสรรค์อะไรต่าง
มันไม่
ๆ เขาก็ดูจะบรรเจิดกว่าคนปกติทั่วไป อะไรอย่างงี้ไหมคะ?
เอ่อมักจะไม่ค่อยดี
อ๋อ
เอ่อไอ้ที่ที่มุมที่ว่ามุมดีก็ดีไปเลยเนี่ยมันดีเป็นพักๆรักเป็นเทอมเทอมเริ่มเป็นฉากๆแล้วก็จากเป็นทีที
อ๋อ
ถึงคุณจะดีคุณก็ดีไม่ไม่มั่นคงไม่ถาวรหรอกเดี๋ยวมันก็กลับไปวีนแตก
อืม อ๋อ
กลับไปมีอาการแบบชนิดที่เรียกว่ากราฟพุ่งสูงมากแล้วก็ต่ำมาก
อืม
กระเทยจะไม่มีลักษณะกราฟแบบเสมอต้นเสมอปลาย
อืม
เพราะนั้นการเอาน้ำร้อนสาดหน้า
ส สาม ครั้งเลยนะคะ
สามครั้งน่ะ
อืม
ตามที่ได้ก็อาตมาได้ยินแว่วๆผ่านหู
ค่ะ
อ่าเป็นข่าวที่อาตมาได้ยินแว่วๆแต่ไม่ได้ตามรายละเอียดเพิ่งได้ฟังรายละเอียดจากเธอว่าเกี่ยวข้องกับกระเทยด้วย
อืม อา
เพราะนั้นถ้าเกี่ยวข้องกับกระเทยเนี่ยยืนยันว่าไม่แปลก และ
อืม
ถ้าใครอยากจะคบใครเนี่ย ขอแนะนำว่าอย่าให้คบกระเทย
ทำไมอะคะ?
เพราะว่าคุณจะเจอความไม่เที่ยง ความสุดขอบ
อืม
ความเลยเขต สูงมากถ้าคุณคบกับเขาเป็นเพื่อนเนี่ยเขาจะไม่สามารถเป็นเพื่อนที่แท้จริงของคุณได้
อืม แต่แอนเคยมีนะคะ เป็นเพื่อน เพื่อนแบบเนี้ย สอง คน
นั่นแหละแล้วเป็นยังไงล่ะ
ตะ เสียชีวิตไปแล้วค่ะ
อ่านะอันนั้นยังยังตอบไม่ได้
คนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
อ่าใช่ไหม
อีกคนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องเพศ
นั่นใช่ไหม ซึ่งยาเสพติดก็เป็นอาการของคนเลย ขอบ จริงๆกระเทยกับยาเสพติดเนี่ยมักจะเป็นพวกเดียวกัน คือเป็นคนที่เสพ
อืม
อารมณ์ คนติดยาเสพติดนี่คือคนที่ imagine เนี่ยนะ ต้องเอายาเสพติดมาทำให้ตนเองเกิด imagine ที่แปลกออกไปจากโลกส่วนตัวแหละ อย่างไอ้คนหนึ่งที่ทุบหัวลูกชายอะนะอยู่ที่อุดรธานีอะ ทุบลูกชายอะ
อืม
จนลูกชายสาหัส
โอ
ตัว้เองอายุยี่สิบห้าปี
โอ
แล้วก็ทุบลูกชายเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วพ่อเนี่ยไปห้าม
้
ไปทุบลูกพ่อเนี่ย เพื่ออย่าให้ลูกชายเนี่ยไปทุบลูกชายของลูกชาย ไอ้พวกนี้เนี่ยตำรวจจับได้ มัดข้อมือใส่กุญแจมือ มันยังให้คำพูดบอกว่าเขาเองเนี่ยเป็นมหาอำนาจโลกอ่ะ เห็นไหม อารมณ์แบบยาเสพติดหนึ่งกระเทยหนึ่ง แล้วก็เมื่อกี้เกี่ยวกับเรื่องทางเพศอีกหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมันเป็น imagine เลยข้ามสุดขั้ว อย่างว่าท่านท่านจันเนี่ยเป็นคนมีอคติกับกระเทยนะแต่ขอยืนยันว่ากระเทยเนี่ย เป็นจริงๆเขาเป็นผู้ป่วย
อืม
กระเทยทุกคนเป็นผู้ป่วยทางจิต
อืม
กระเทยทุกคนเป็นผู้ป่วยทางจิต
บางคนเขาพยายามอธิบายว่ามันเป็นเรื่องของยีน มันเป็นเรื่องของภายในอะค่ะที่เขา
จะยีนหรืออะไรอะไรก็แล้วแต่เป็นผู้ป่วยทางจิต เราควรจะต้องออก บัตร บัตรผู้ป่วย
อืม
จริงๆบัตรผู้พิการประเภทสี่ ให้กับกระเทยด้วย แล้วเขาควรจะมีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยจากรัฐเช่นเดียวกับผู้พิการทางจิตเธอเข้าใจไหมผู้ผู้พิการมีหลายประเภท
ค่ะ
จะมีผู้พิการประเภทสี่ คือเป็นผู้พิการทางจิต กระเทยควรจะได้รับบัตรนี้ในฐานะเป็นผู้พิการ
แอนว่าถ้าเทียบ เอ่อ ตอนแรกกับตอนสุดท้ายอันไหนทัวร์ลงกว่ากัน <chuckles> ตอนสุดท้ายน่าจะคันใจ
ใช่ไหม
มากกว่านะ <laughs>
จริงๆท่านท่านจันเนี่ย อาจจะมีทัวร์ลงอยู่หลายเรื่องเหมือนกันหนึ่งท่านจันจะวิพากษ์วิจารณ์กระเทยอย่าง
อ๋อ
อย่างถึงถึงพริกถึงขิงเลย กระเทยเนี่ยในทางพุทธศาสนาเนี่ยบวชไม่ได้นะ
อา ค่ะ
ต่อให้รู้ภายหลังเนี่ย แล้วมาบวชเนี่ย ก็ต้องให้สึก
แต่บ้านเราก็หลวงเจ๊เยอะ
หลวงเจ๊เยอะเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศเทาอะ
อืม
เพราะนั้นกระเทยบวชไม่ได้ แล้วกระเทยเนี่ย เป็นประเภทที่เรียกว่าอาตมาไม่เห็นด้วยกับกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะบอกให้ก็ได้
อ๋อ ค่ะ
ถึงแม้ประเทศไทยจะออกมาแล้วแล้วมีการจดสมรสเท่าเทียมแล้วก็ตาม
ค่ะ
ขอยืนยันว่าท่านจันทร์เป็นคนที่ยืนอยู่คนละฝั่งกับกฎหมายสมรสเท่าเทียม
อืม
ท่านจันทร์เห็นด้วยกับทรัมป์เรื่องเดียวอะ
ค่ะ
เรื่อง เขายอมรับเพียงแค่สองเพศ
อือฮึ
คือเพศชายกับเพศหญิงเท่านั้น จะไม่มีเพศอื่นนอกไปจากเพศชายและเพศหญิงอะ เอางี้ ถ้าใครจะทัวร์ลงเนี่ยท่านจันทร์ขอให้คนที่เห็นด้วยกับท่านจันทร์เนี่ยโทรศัพท์เข้ามา ศูนย์ แปด สาม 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 เจ็ด เจ็ด แปด แปด หนึ่ง ยังไงท่านจันทร์ก็ยังยืนหยัดที่จะไม่เห็นด้วยกับกฎหมายสมรสเท่าเทียมอยู่นั่นแหละ และท่านจันทร์จะใช้ความพยายามทุกอย่างในการล้มกฎหมายนี้
โอ้
ยืนยืนหยัดให้ก็ได้ ท่านจันทร์จะใช้ความพยายามทุกอย่างที่จะล้มกฎหมายนี้
อืม ทำไมอะคะท่านอาจารย์คะ?
ก็เพราะว่ามันเป็นกฎหมายทำลายศีลธรรม เป็นกฎหมายทำลายศีลธรรม
อืม
เหมือนกับกฎหมายคาสิโนนั่นแหละเป็นกฎหมายทำลายศีลธรรมเพราะนั้น ใครเห็นด้วยกับท่านจันทร์ว่าไม่เห็นด้วยกับกฎหมายสมรสเท่าเทียม ไม่เห็นด้วยกับการยกย่องสถานะของกระเทย โทรศัพท์เข้ามาที่ ศูนย์ แปด สาม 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 เจ็ด เจ็ด แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม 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 เจ็ด เจ็ด แปด แปด หนึ่ง และก็ ศูนย์ แปด สาม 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 เจ็ด เจ็ด แปด แปด หนึ่ง เจริญธรรม
นมัสการค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ